ขอบคุณจากใจนะครับมันน่าไม่อายไม่ดีนะท่านผู้ชมมันก็เหลือเกินเพราะว่า ถ้าเราเกลียดเขาใช่ไหมโอ้ยไม่เอาแล้ว ไม่เอารูปมันมาใส่แล้วเล่าได้นะครับต้องเอารูปมันมาใส่อันนี้อะไรเอาฮอดรูปนะครับรูปการพูดการจาเสียงเขามาพูดด้วยนะครับช่องอีหมาดำนี่ตัวการเลยนะครับมึงอย่าบอกนะมึงไม่ได้ทำมึงนั่นแหละตัวการนะครับมึงตัวการนั่นแหละ ตัวการเพราะอะไรมึงมาเปิดช่องเปิดแล้วก็ขาย สาขามันนะ7-8 อันนะ ใช่ไหมเปิดช่องขายนะครับพอมีคนติดตามแล้วก็ขาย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 แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อนะครับอันนี้ก็คือกลของมันท่านผู้ชมกลของมันพอขายไปปุ๊บไม่มีอะไรช่องที่ใกล้ขายไปน่ะ ไม่มีตัวมันไปอยู่นะครับแต่ว่ามีบัญชีมันอยู่แต่ว่าช่วงที่มันไม่ว่างไอ้พวกที่ใกล้ขายก็เอาไปดูดคลิปเข้ามานะครับไปดูดคลิปเข้ามาก็มาลงมีโปรแกรมตัดต่อนะนู่นนี่นั่นนะครับลงไปนะครับไม่มีปัญญาแล้วนะครับไม่มีปัญญาแล้วไม่เป็นปัญญาออกมาทำเองแล้วนะครับก็คือมึงเอาไปขายไปนะครับฉะนั้นนะครับมันจะเปิดสาขาต่อไปก็ต้องไม่ต้องไปดูมันนะครับไม่ใช่ของมันหรอกนะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ในนิดหน่อยพอให้รู้ตัวมันสักพักปุ๊บมันเปลี่ยนชื่อเลยนะครับเปลี่ยนชื่อเลยนะครับฉะนั้นอย่าไปเชื่อ พวกหลอกลวงพวกนี้นะครับมันก็ไม่ต่างกันกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ท่านผู้ชมอันนี้เรื่องจริงอีหลีท่านผู้ชมนะครับ พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการก่อนสักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมหน้าจอนะครับเสื้อ2ตัวนี้นะครับแจกคู่กับ กาแฟนะครับสั่งกาแฟแบบนี้3กล่องนะครับหรือว่าชาสมุนไพร3แพ็คนะครับรับเสื้อไปนะครับรับเสื้อไปนะครับก็มีทั้งเสื้อผู้หญิงแล้วก็เสื้อผู้ชายนะครับท่านผู้ชมไซส์ก็ถามดูนะครับถามผมมานะครับว่าไซส์ ใส่ขนาดไหนนะครับอย่าลืมสำคัญนะครับถ้าสั่งไปแล้วอาจจะใส่ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็บอกเบอร์บอกอะไรมานะครับเนาะก็มีจำนวนจำกัดขอบอกไว้นะครับเพราะว่า เนี่ยคอมเมนต์ข้างบนนะครับจะเป็น ID Line ผมนะครับ love you love you 4นะครับแล้วก็ สั่งอันนี้3กล่องนะครับ750 บาทเท่านั้นนะครับถ้าซื้อปกติซื้ออันเดียวมัน300 บาทนะครับถ้าซื้อ3อัน ครับลดเหลือ750 บาทแล้วก็แถมเสื้อเจ้าปู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ JP แบบนี้นะครับเป็นผ้าเนื้อดีนะครับแล้วก็ไม่ใช่สกรีนนะครับเป็นปักนะครับเป็นปักราคา449 บาทแจกคู่กันไปกับ กาแฟครับแล้วก็เหมือนกันชาสมุนไพรแบบนี้ท่านผู้ชม นะครับสั่ง3แพ็คขึ้นไปนะครับ3แพ็คสามารถชงได้1เดือนนะครับท่านผู้ชม1เดือน30วันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าข้างในมี10ซอง1ซองชงได้ ทั้งวันนะครับ 3-4 แก้วนะครับเรากินได้ทั้งวันซองเล็กๆมันข้างในนะครับก็ add ไลน์นะครับทักมาได้แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยท่านผู้ชม หน่อไม้ นะครับ1ถุงแบบนี้100 บาทครับท่านผู้ชม1ถุงถุงละ100 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็มีหน่อไม้ แบบจังซี่ท่านผู้ชม นี่3ขวดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม100 บาทเช่นกันเราขายยกเซตไปเลยนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็อันนี้ทำกับเจ้าปู่นะท่านผู้ชมข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบปลานะครับข้าวเกรียบปลาลังเขียวปลาทะเลนะครับโอเมก้าก็ต้องบอกนะครับโอเมก้าสูงนะครับกินแล้วบำรุงสมองท่านผู้ชมกินแล้วดีนะครับท่านผู้ชมเอาไปทอดก่อนนะครับเด้อทอดได้บอกย่างหลายเลยนะครับทอดได้ย่างหลายเลยนะครับแม่ให้ยังแม่
หลังมันตก
โอ้เนาะ ทอดได้ย่างหลายนะครับ130 บาทครับผมเก็บฟรีไม่ใช่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชมผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับเนื่องจาก มีงานแข่งขันกีฬานะครับกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ภายในตำบลกีฬาภายในตำบลนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่ต้อยนะครับที่อยู่อเมริกานะครับสั่งพวกเนี้ยไปเลี้ยงนักกีฬา ทั้งตำบลท่านผู้ชมขอเสียงปรบมือให้พี่ต้อยด้วยนะครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนแล้วที่สำคัญนะครับพี่ต้อยเขาเป็นสปอนเซอร์เลี้ยงข้าวนักกีฬาด้วยนะครับโดยนักกีฬาในนั้นก็มีเชฟยันด้วยนะครับจะลงแข่งขันฟุตบอลนะครับอยู่ในทีมอะไรเราค่อยไปดูนะครับชุดก็สั่งมาแล้วครับท่านผู้ชมสั่งแล้วสั่งชุดทั้งกางเกงทั้งเสื้อมาท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณผ่านหน้าจอตรงนี้ไปถึงพี่ต้อยที่อยู่อเมริกานะครับที่สนับสนุนสินค้าไม่พอครับเลี้ยงข้าวนักกีฬา เลี้ยงน้ำด้วยท่านผู้ชมเกิดชาติหน้าชั้นใดก็ขออย่าให้อดให้อยากนะครับอย่าขอให้โอแมนให้อดให้อยากเนี่ยขออย่าให้อดแล้วก็ อย่าให้อัด ไม่ให้อดอยากก็แล้วกันโบเป็นนะแม่เนาะฟังแน่แม่
ว่าให้อดให้อยาก
<laughs> คือไม่ให้อดให้อยากก็คือมีกินตลอดนะครับเนาะอันนี้ก็ขอขอบคุณผ่านตรงนี้แล้วก็ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบล หมู่บ้านของผมก็ฝากขอบพระคุณไปด้วยเนื่องจากเขาไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับเขาเล่นแต่เฟซบุ๊กผมก็ส่งเรื่องราวไปให้ดูนะครับเนาะ เดี๋ยวทักทายแฟนคลับสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ เจ้าพากันอยู่ปะเนี่ย พี่คำใสนะครับพี่วารุณีนะครับเนาะเจ้านางน้อยนะครับนางฟ้าสตาร์เน็ตมินนะครับแล้วก็พี่ขวัญดวงขวัญนะครับผมกดให้แล้วขอบคุณมากมายนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดช่องนางฟ้าซาตานด้วยนะครับท่านผู้ชม
เขาก็บอกอยู่ว่าชาวบ้านกกอกเนี่ยนะครับนะศรัทธาพญานาคเหมือนกันคนมุกดาหารเนี่ยนะครับติดแม่น้ำโขง นะครับ เขาอยากได้ พญานาค นะครับเขามีความเชื่อแล้วแต่ทำไมตอนนั้นเขาถึงไม่มีใครออกมาพูดล่ะสุเทพเอาเขาก็กลัวแล้วเนาะ เขาเห็นลุงพลโดนขึ้นโลขึ้นศาล หนีไปหมดตาชาญยังบอกเลยตาชาญก็อยากได้ตาชาญก็พูดออกข่าวอยู่นะครับตาชาญก็บอกอยากได้ คือมันอยากได้นั่นแหละแต่ไม่กล้าเอา นะครับไม่กล้าเอา นะครับนะตอนนั้นไม่กล้าเอาเพราะกลัวจะโดนล่างแหไปด้วย ไม่มีใครไม่มีหมู่บ้าน สักคนหนึ่งบอกว่าเป็นของส่วนรวม ไม่มีคนในหมู่บ้านสักคนหนึ่งนะครับออกมาเคียงข้างลุงพลตอนลุงพลขึ้นศาลในคดีพญานาคเลยเพราะอะไรกลัวตัวเองจะโดนไปด้วย นะครับถ้าตอนนั้นเนี่ยนะครับมีสักคนหนึ่ง นะครับนะบอกว่าขอเป็นของส่วนรวมนะยื่นต่อศาลเนี่ย นะครับลุงพลนะครับนะก็คงไม่สภาพนี้หรอก นะครับมันกลัว นะครับมันกลัวมันจะโดนล่างแหไปด้วยคดีลุกป่าแต่พอศาลตัดสินเสร็จ ครับพอศาลตัดสินเสร็จให้ทำการรื้อถอนนะครับนะให้ทำการรื้อถอนนะไม่ได้ย้ายนะ ครับนะก็ตีความอีกว่ารื้อถอนเนี่ยนะครับทุบก็ได้ นะครับจะทุบก็ได้จะย้ายก็ได้ หรือจะทำยังไงก็ได้เพียงแต่ให้เอาออกจากพื้นที่ตรงนั้นก็พอลุงพลก็มาตีความหมายของกฎหมายอีกตีข้อกฎหมายอีกเฮ้ย เราไม่ทุบได้ไหมเราจะย้ายได้ไหมแล้วถ้าจะย้ายเนี่ยมันจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ลุงพลไปคำนวณมาแล้วนะครับนะค่าใช้จ่ายยังไหวไหมนะครับทุบกับย้ายไอ้ไหนมันดีกว่ากันแล้วมานั่งคิดเขาสุมหัวกันนะครับคิดนะครับถ้าทุบไปนี่จะไม่ได้อะไรเลย นะครับนะคือศาลคุณต้องตีความหมายของศาลบอกให้ทำการรื้อถอนออก ทีนี้รื้อถอนมันจะมีทุบก็ได้นะครับย้ายก็ได้เพียงแต่เอาออกเฉยๆนะครับทีนี้ก็เป็นปัญหาของลุงพลว่าจะทำการตัดสินใจดูเอาว่าจะทุบหรือจะถอนนะครับลุงพลก็คิดว่านะครับถ้าทุบไปเนี่ยนะครับจะเสียดายไหมมันเสียดายไหมเพราะมันของส่วนรวม นะครับทุบไปจะได้ประโยชน์อะไร นะครับนะครับทุบไปแล้วไปสร้างใหม่ดีไหมถ้าลุงพลคิดจะหาตังค์เนี่ยทุบแล้วไปสร้างใหม่ง่ายกว่าแต่ที่ลุงพลไม่อยากทุบก็คือนะครับมันเป็นนะครับแรงศรัทธาของ FC ที่ส่งตังไปให้ นะครับที่ส่งตังไปให้แล้วสร้างขึ้นมาลุงพลคำนึงถึง คุณค่าทางจิตใจนะครับแม้แต่การย้ายการอะไรก็ต้องปิดผ้าเอาไว้ นะครับเพราะบางคนเห็นไปหั่นเกิดความอ่อนไหวนะครับคนที่เขาศรัทธา โอ้เจ็บโอ้เจ็บแทนองค์ปู่โอ้เจ็บนะต้องมีการคุมไว้ นะครับเพราะมันเป็นความละเอียดอ่อนทางจิตใจนะครับลุงพลรักษาน้ำใจ FC เอาไว้ ลุงพลก็บอกอยู่ นะครับใช่ไหมเล่า ผมพูดถูกไหม นะครับไปไปมามาจำปาดงได้ของดีไปเลย <laughs> ฟลุก <laughs> ฟลุกนะครับแต่ว่าพี่ประดิษฐ์นะครับนี่มันพจน์สวัสดีครับนะฟลุกไปเลยนะครับนะโชคดีนะถูกหวยนะครับชาวบ้านแถวนั้นดีใจเลยเห็นไหมครับนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็นะครับได้เวลาแล้ว40นาทีแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะต่อใหม่นะครับประมาณ4โมงนะครับ16 นาฬิกาเดี๋ยว บ่าย 3 โมงครึ่งถึง4โมงแล้วผมจะขึ้นอีกทีนึงนะครับนะอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ซีบัคทอนพลัสเบต้ากลูแคนทีพีสกินทีพีเซรั่มทีพีเจลอาบน้ำทีพีเจลล้างหน้าทีพีคอฟฟี่เสื้อของปู่บริกิตนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับช่องพี่อนุวัฒน์01ด้วยนะครับห่อ35 บาทซื้อ10ห่อ350 บาทส่งฟรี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 นะครับนะ สำหรับคลิปนี้